ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นหลังจากที่ได้บทสรุปในฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม เมื่อพวกเขาสามารถกลับมาคว้าแชมป์ premier league ได้สำเร็จ แต่กลับต้องได้รับข่าวที่น่าจะทำให้ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสร รวมไปถึงแฟนบอลต้องช็อกและอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว เพราะนั่นคือการประกาศอำลาตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นามว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน พร้อมแต่งตั้งหัวเรือใหญ่คนใหม่เลือดสกอตเหมือนกันอย่างเดวิดมอยให้เข้ามารับช่วงต่อ และทันทีที่เดวิดเข้ามารับงานกุมบังเหียนปีศาจแดง เขาก็ได้ทำการโละสตาฟชุดเก่าของเซอร์อเล็กออกแทบจะทั้งหมด และเหลือเอาไว้ก็แค่บรรดาผู้เล่นชุดคว้าแชมป์ premier league จากฤดูกาลที่ผ่านมา และผู้เล่นดาวรุ่งมากพรสวรรค์จาก crystal palace ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ทำการปิดดีลล่วงหน้าเอาไว้ และถือเป็นดีลสุดท้ายของเฟอร์กี้ในฐานะกุนซือปีศาจแดงเลยทีเดียว โดยที่ณเวลานั้นแม้ wilfried Zaha จะได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสร และถือเป็นที่จับจ้องของบรรดาแฟนบอลเป็นอย่างมาก เพราะพิษสงและฝีเท้าของหมอนี่อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทักษะความสามารถในการกระชากลากเลื้อย รวมถึงยังเป็นแข้งที่มีสปีดความเร็วไม่เป็นรองใครอีกด้วย และด้วยสิ่งเหล่านี้เอง มันก็ทำให้ตัวเขาถูกคาดหวังเอาไว้สูงถึงขั้นที่ว่าอาจจะก้าวขึ้นมาสานต่อตำนานหมายเลขเจ็ดของทัพปีศาจแดงคนต่อไปเลยทีเดียว แต่หลังจากที่เจ้าตัวได้ย้ายมาร่วมทัพอสูรแดง เอาจริงๆมันก็คือการย้ายเข้ามาสู่ทีมในช่วงยุคเปลี่ยนถ่ายพอดิบพอดี และด้วยเรื่องนี้มันก็ทำให้หลายคนเป็นห่วงว่าเดวิดมอยจะไม่ให้โอกาสซาฮาเท่าที่ควรหรือเปล่า เพราะนี่ไม่ใช่ผู้เล่นที่มอยต้องการมาตั้งแต่แรก และแม้จะมีคำถามและข้อสงสัยมากมายออกมาอยู่เรื่อยๆ ทางโชเซนวันก็เลยออกมาให้ความมั่นใจกับทุกคนว่าซาฮายังคงอยู่ในแผนการทำทีมของเขา แต่ต้องให้เวลานักเตะในการปรับตัวกับทีมสักหน่อย และเมื่อได้ยินแบบนี้ทั้งแฟนบอลและบรรดาสื่อดังในอังกฤษก็ต่างรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นว่าดาวรุ่งตัวความหวังคนนี้จะไม่ถูกทอดทิ้งอย่างแน่นอน แต่หลังจากที่ฤดูกาลใหม่เริ่มขึ้น ชีวิตของ wilfried Zaha ก็ไม่ได้ผ่านทุกอย่างไปได้ง่ายดายอย่างนั้น เมื่อทั้งฤดูกาลเจ้าตัวได้โอกาสลงสนามให้แมนยูไปเพียงแค่สี่นัด แบ่งเป็นการลงเล่นใน premier league ไปสองเกม และลีกคัพกับคอมมูนิตี้ชิลด์อีกรายการละหนึ่งเกม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เจ้าตัวได้ลงสนามก็ไม่ใช่ในฐานะขุนพลกำลังสำคัญของทีมปีศาจแดง แต่เป็นเพียงแค่สำรองหรือ backup ในระดับดาวรุ่งที่ต้องนั่งรอโอกาสเพียงเท่านั้น โดยที่ในเวลานั้นก็มีหลายคนที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับโอกาสที่มันน้อยนิดของซาฮาว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ เพราะซาฮายังไม่ดีพอ หรือเพราะอีโก้ของเดวิดมอยส์ซึ่งเรื่องนี้เราเองก็ไม่สามารถหาคำตอบให้ได้แต่สิ่งที่มันหนักกว่าคือมีรายงานออกมาว่าที่ wilfried ซาฮาแทบจะไม่ได้โอกาสลงเล่นให้ปีศาจแดงภายใต้การคุมทัพของเดวิดมอยส์นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัวแอบไปมีอะไรกับลูกสาวของกุนซือผีเลือดสกอตรายนี้ซึ่งเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับมอยเป็นอย่างมากและมันทำให้อนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของซาฮาต้องดับลงไปในทันทีโดยที่ในเวลานั้นหลังจากที่มีข่าวลือแบบนี้ออกมามันก็ไม่ได้มีใครออกมาปฏิเสธเลยจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้เองที่ทาง wilfried ซาฮาก็ได้ออกมาย้อนความหลังถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าไม่มีใครที่สโมสรบอกอะไรกับผมเลยผมไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงตอนนั้นผมจำได้ว่าผมทวิตอะไรสักอย่างประมาณว่ามันเป็นข่าวลือไร้สาระเพราะมันเริ่มที่จะเยอะเกินไปแล้วผมก็เลยต้องออกมาพูดอะไรบ้างแล้วผมก็จำได้อีกว่าฝ่ายสื่อของสโมสรได้ส่งข้อความมาบอกว่านายไม่ควรทำแบบนั้นนะนายไม่ควรทำแบบนี้เลยซึ่งผมก็ได้แต่นึกในใจว่าก็ไม่เห็นจะช่วยอะไรกันเลยผมอยู่ตรงนี้ตัวคนเดียวและต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองกับสถานการณ์ที่ผู้คนต่างก็พูดกันไปว่าผมนอนกับลูกสาวของผู้จัดการทีมนั่นจึงเป็นเหตุให้ผมไม่ได้ลงสนามและเรื่องที่ตลกกว่านั้นก็คือมันลือกันนานมากจนตัวผมเองก็รู้สึกว่าผู้จัดการทีมจะไม่เข้ามาคุยอะไรกับผมหน่อยเลยเหรอโดยที่จนถึงตอนนี้ผู้คนก็ยังคงคิดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องจริงอยู่เลยซึ่งในความเป็นจริงผมไม่เคยเจอลูกสาวเขาเลยด้วยซ้ำและในเรื่องนี้เอาจริงๆคนที่จะยืนยันได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเท็จก็คงมีเพียงแค่คู่กรณีของเรื่องนี้ทั้งสองคนเท่านั้นแหละแต่ถ้าหากมันเป็นจริงอย่างที่ซาฮาพูดมาว่าเขาไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยมันก็ดูจะเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเขาอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะกับการที่ย้ายเข้ามาสู่สโมสรใหม่ด้วยวัยเพียงแค่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีและต้องมาแบกรับภาระความกดดันจากทั้งเรื่องในและนอกสนามแบบนี้และในปัจจุบัน wilfried ซาฮาในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็กำลังอยู่ในช่วงที่ดีกับต้นสังกัดปัจจุบันอย่าง crystal palace บวกกับสถานการณ์ปัจจุบันของทีมปีศาจแดงที่ณเวลานี้พวกเขาก็ดูกำลังขาดแคลนผู้เล่นแนวรุกที่จะมาคอยเปิดป้อนลูกบอลเข้าสู่พื้นที่กรอบเขตโทษจากริมเส้นมันก็ทำให้หลายคนอดคิดกันไม่ได้จริงๆเลยว่าถ้าย้อนกลับไปในเวลานั้นแล้วไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นปัญหาผู้เล่นแนวรุกตัวริมเส้นของปีศาจแดงอาจจะถูกชดเชยและทดแทนด้วยฝีเท้าของ wilfried ซาฮาไปแล้วก็เป็นได้และทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นจากทางเพจสับหลอกเท่านั้นไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้องดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วเพื่อนๆชาวสับหลอกทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็เชิญคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้ ขอเพียงอย่างเดียวคืออย่ามานั่งพิมพ์ด่ากันเลยนะฮะพวกเราต่างก็รักและชอบดูฟุตบอลเหมือนกันแค่เชียร์กันคนละทีมมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมานั่งด่าหรือสร้างความแตกแยกให้กันเลยมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวคนรักฟุตบอลเหมือนกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ